ท่านอิเหนา ท่านลองมองดูป่าไม้แถบนี้สิ ช่างงดงามยิ่งนัก
งามอย่างไรรึ
ท่านก็ลองดูสิ ทัศนียภาพช่างสวยงาม ลมพัดเย็นสบาย
ว่าพลางทางชมคณานก โหนผกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลาม จากพระจับจากจันนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่าร่างร้อง เหมือนร่างห้องมายารัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราสเนหาม เขามงจับมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับมุงมาเมื่อไกลนาง ขับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวขับใจ ในไพรกว้าง ชมวิหกนกไม้ ไปตามทางคะนึงนางพลางรีบโยธี
น้องข้า ท่านพ่อให้ข้านำทัพมาสมทบกับเจ้า ณ ที่นี้ บัดนี้ข้าศึกได้มาประชิดเมืองดาหาแล้ว รีบเคลื่อนทัพกันเถิด
ข้าก็ร้อนใจไปไม่มากกว่าท่านพี่นัก เรารีบเคลื่อนพลกันเถิด ท่านเสนาตำมะหง ท่านจงรีบควบม้าเร็วไปแจ้งการมาของเราแก่ท้าวดาหา โดยเร็วที่สุด ณ บัดนี้
พระเจ้าค่ะ
ท่านเสนาสายา เราเสนาตะมะหงแห่งเมืองกุเรปันนคร มาขอเข้าเฝ้าท้าวดาหา เพื่อกราบบังคมทูลว่าขณะนี้อิเหนาได้เดินทางมาถึงแล้ว
ท่านเสนาตะมะหงงได้มาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ
มีอะไรหรือท่านเสนาตำมะหงง
บัดนี้ท่านอิเหนาได้เดินทางมาถึงแล้ว พระเจ้าค่ะ
จริงหรือดีเลย งั้นเจ้าเดินทางไปเรียกอิเหนาแล้วบอกว่าให้นำทัพเข้ามาพักในวังก่อน จะได้สุขสบายกัน
ท่านอิเหนาได้สั่งมาทูลว่ายังมีความผิดอยู่ จึงขอทำการรบให้เสร็จสิ้นเสียก่อน แล้วจึงรีบมาเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
สุรานากง เจ้าจะออกไปช่วยพี่อิเหนาชิงชัย หรือเจ้าจะอยู่รักษาการอยู่ที่กรุงดาหานี้เล่า
ข้าจะออกไปช่วยพี่อิเหนาชิงชัยมาพะยะค่ะ
ข้า สุรานากง เป็นบุตรของท้าวสิงหสารี ขอยกทัพมาช่วยท่านพี่อิเหนา พระเจ้าค่ะ
ข้าขอบใจท่านมาก สุรานากง
ท่านอิเหนา บัดนี้ข้าศึกได้เข้ามาประชิดกรุงดาหาแล้ว รีบออกศึกกันเถอะ
ท่านตำมะงง ท่านจงรีบไปเตรียมทัพให้พร้อม เราจะออกศึก
พระเจ้าค่ะ
ในหมู่นี้ผู้ใดมีนามว่าจรกา
เรายกทัพมาแต่กูเรปัน ในที่นี้หามีจรกาไม่
เจ้าอย่ามาหลอกพวกข้าเลย พวกเจ้ายังเด็กอยู่นัก แต่ตายก็เสียดายเปล่า ข้าก็ไม่ได้มีอะไรเคืองแค้นกับเจ้า จงนำจรกาออกมาเถิด ข้าจะทำศึกให้พวกเจ้าดู
ตัวจรกาหาอยู่นครดาหาไม่ เรายก ถ้ายกทัพกลับไปดีกว่า หากแม้ไม่รู้เมือง เราจะชี้ทางให้ น้องเราเป็นสตรี เราเป็นพี่จะทิ้งนางได้อย่างไร
ข้ามาที่นี่เพื่อมาชิงตัวนางบุษบา ไม่ว่านางอยู่ที่ไหน ข้าก็จะไปชิงตัวนางมาที่นั่น จรกาไม่มาก็ดีอยู่แล้ว จะได้ไม่มีใครมากีดกัน เจ้าเป็นพี่มีสิทธิ์อะไร
เราเพิ่งยกทัพมาจะให้เรายกทัพกลับเกรงว่าจะขายขี้หน้าประชาชี สู้ไม่ทำศึกเลยดีกว่าหรือว่าเห็นตัวกลัวตายจงยกทัพกลับไปเสียเถิด
เจ้าอย่าโอหังนะ พ่อ ข้าขอประลองดาบกับมัน ได้เลยลูก
บุรุษผู้นี้พูดจาสามหายิ่งนัก ท่านพี่ข้าจะขอประลองฝีมือกับเจ้าเอง
แล้วแต่น้องข้าเถิดแต่เพลงกระบี่เจ้ายังอ่อนหัดนักสู้มิใช้ตัวดีกว่าหรือ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นใคร วงเทวันก็ไม่ใช่ เจ้ามายุ่งอะไรกับข้าด้วย
ข้าสังคามาตาข้าอนุชาของอิเหนาข้าจะมาต่อสู้กับเจ้า
<laughs> ตาย เปียสกรรมลูกพ่อ พวกเจ้า ตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ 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 ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 เย้เย้ เฮ้ยเสด็จพี่เสด็จพี่ ข้าและตูปาหยางน้องของสมังกุหนิง ขอท่านช่วยเมตตาและอภัยโทษความผิดครั้งนี้โปรดท่านช่วย ไว้ชีวิตข้าและเหล่าทหารด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ข้าก็เห็นใจเจ้านะ กำมังกุหนิงก็เป็นกษัตริย์เช่นเรา ไม่น่าจะมาตายด้วยเรื่องแค่นี้เลย ท่านจงนำศพของวิยาสกรรมและกำมังกุหนิงกลับไปทำพิธีที่บ้านเมืองของท่านเถิด
พระเจ้าค่ะ